ฉันไม่ต้องการให้มันมาเกี่ยวข้องกับชีวิตฉันมากไปกว่านี้
แล้วจะเอาไงกันครับท่าน
เมียฉันน่ะเขาต้องการทหารรับใช้ จัดการหามาให้ได้สักคนหนึ่ง ใครก็ได้ แต่ไม่ใช่มัน
คือทหารเกณฑ์น่ะมีร้อยพ่อพันแม่นะครับจะเอาแบบให้อย่างดีเลยแล้วก็คล่องงานรับผิดชอบเหมือนกับไอ้พันเนี่ย
หยุดพูดชื่อนี้ฉันได้ยินได้แล้วฉันเอียนฉันเบื่อ จัดการหามาให้ได้เอามาให้เลือกหน่อย
ผมว่า
ไม่ต้องออกความเห็น ทำตามที่ฉันบอก ไปได้แล้ว
ครับผม
ฉันจะแพ้มันไม่ได้
เฮ้ย สวยแล้วล่ะมั้งไอ้พันเอ้ย
นี่ก็ไม่รู้มันไปทำอะไรให้ผู้พันเขาชังน้ำหน้าขนาดนั้นนะ
หมู่ ถ้าเกิดว่าเขาได้ทหารรับใช้เนี่ย เพื่อนฉันก็อดใช่ไหม
ถูกต้องอดแน่นอน ไม่ได้ขับรถแล้วถ้าเกิดไอ้คนใหม่เนี่ยมันขับรถเป็นเขาบอกให้
นี่หมู่ พูดก็พูดเถอะนะ ไอ้พันน่ะมันอยากอยู่ชายคาเดียวกับผู้กองใจจะขาดเลยนะหมู่
แล้วเอ็งจะให้ข้าทำไงวะ เอ็งอยากให้ข้าถูกดองเหรอ ถ้าเอ็งสองคนเนี่ยปลดประจำการแล้วเอ็งก็กลับบ้าน ไอ้ข้าสิวะมันต้องอยู่กับผู้พันอีกนาน
แหม พูดซะใจหายเลยนะ
หรือไม่จริง
แต่แล้วนี่ไอ้เจ้าตัวเขาอยู่ไหนเนี่ย
ข้าว่ามันคงจะขับรถให้ผู้กองอยู่มั้ง แล้วตอนนี้ผู้พันเขาให้ หาคนใหม่ไปให้เขาคัดตัวซะด้วยเลย
เอางี้แล้วกันหมู่ ก็ ช่วยคัดหัวกะทิไปให้คนเลือกหน่อยละกัน
นี่พัน
หืม
เดี๋ยวช่วยหยิบหนังสือคอสโมฉันเล่มนึงสิ
อ๋อ
จ่ายตังค์จะได้รีบไปนะ
ได้ครับ เออ ผู้กองครับ หนังสือได้แล้วครับ
บ้าหรือไงอ่ะนี่มันหนังสือคอสโมที่ไหนล่ะ
เอาก็ ผมไม่รู้นี่ครับ มันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยครับผมก็เห็นว่ามัน โมโมเหมือนกันนะครับ
ไม่รู้แล้วหยิบมาได้ยังไงอ่ะ
ผมอะ นึกว่าผู้กองนะจะอาย อยากดูหนังสือโป๊ของผู้ชายแล้วก็ไม่กล้าหยิบนะครับ
บ้าหรือไงอ่ะ ฉลาดได้ฉลาดไปนะ
โอ้โหผมอะครับฉลาดนี่โง่จะตายครับนี่
ให้มันรู้ไป อย่าให้ฉันจับได้ไล่ทันก็แล้วกัน
คุณครับ คุณยังไม่ได้จ่ายตังค์ครับ
อืม
ก่อนเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเราเป็นอะไรมาก่อน
เป็นบ้าครับ เขาหาว่าผมสติไม่ดี ผู้พันลองคิดดูสิครับ บุคลิกอย่างผมเนี่ย เขาหาว่าผมเป็นบ้า ผมไม่ได้บ้านะครับ
แล้วเราเคยทำงานบ้านมาก่อนหรือเปล่า นี่ พ่อคุณ
ใคร
ฉันเอง
บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ วันนี้ผมมาทำอะไร คนมีของดีนี่แหละครับ สตรีมีครรภ์อย่าร้องทัก เหตุเกิดที่นครปฐมหยกหยกนี่เอง ผมขับรถอยู่ดีๆนี่แหละครับ ทักนตะกัวทุ่งขับรถปาดหน้าผมเอียดถามบอกผมใช่พี่จริงหรือเปล่า ผมตอบไปเลยใช่ไอ้น้องใช่พี่จริงๆทัดลงรถมาไม่มั่นใจถามว่าใช่พี่จริงหรือเปล่า ใช่ไอ้น้องทัดร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยบอกยอดเทปไม่พุ่งเลยช่วงนี้ผมบอกไอ้น้องใจเย็นๆใจเย็นๆลองอันนี้ไปใช้ดู ว่านรางจืด
ใช้ยังไง
ใช้ไม่ได้ครับหมดอายุแล้ว
นายขาเรื่องงานบ้านเนี่ยหนูจะบอกให้ ถ้าหนูไม่ได้มาติดเป็นทหารเกณฑ์ที่นี่ล่ะคะ ป่านเนี้ยนะหนูอ่ะคงเป็นแม่ศรีเรือนอยู่ที่บ้านแล้วล่ะค่ะ
หมู่พลูแล้วเรา
ครับผม
ความสามารถพิเศษทำอะไรได้บ้าง
สบายมากครับ ตุ้ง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 ตะลุงตุ้งตุ้งตะลุงตุ้งตุ้งตะลุงตุ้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 งตะลุงตุ้งตุ้งตะลุงตุ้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 งตะลุงตุ้งตุ้งตะลุงตุ้งตุ้งตะลุงตุ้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 งตะลุงตุ้งตุ้งตะลุงตุ้งตุ้ง
ฉันเลือกเจ้าพัน
ไม่เอาสิใครก็ได้ที่พามาให้เลือกเนี่ย
ปะโถเอ้ยคุณเองคุณก็เห็นมีใครคนไหนบ้างที่น่าไว้ใจแล้วก็แคล้วคล่องเหมือนอย่างเจ้าพันน่ะ
แต่แล้วไอ้เจ้าพันมันไว้ใจได้ที่ไหนกัน
โถ่เอ้ยคุณก็แค่อยากจะเอาชนะฉันนั่นแหละ
นี่คุณ ผมพยายามยอมอย่างที่สุดแล้วนะอยากได้ทหารรับใช้อ้าวผมก็พามาให้เลือกแล้วนะก็เลือกใครก็ได้สักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะ นี่คุณ ผมพยายามยอมคุณอย่างที่สุดแล้วนะ
ทำไมถึงจะเป็นเจ้าพันไม่ได้
แล้วทำไมต้องเป็นเจ้าพันด้วย
ฉันให้เหตุผลคุณไปเป็น10 ข้อแล้วนะ
ผมมีเหตุผลข้อเดียวที่ยอมไม่ได้ ผมไม่ชอบมัน
ตามใจถ้าฉันทำขนมยุ่งซะจนไม่มีเวลามาดูแลคุณแล้วล่ะก็อย่ามาว่ากันก็แล้วกัน
<laughs>
กลับบ้านเหรอ
เออเลย เองมั่นใจแน่นะว่าอาทิตย์นี้ไม่กลับ
โอ้ยไม่กลับหรอก ไม่อยากจะไปเป็นก้างขวางคอระหว่างเองกับผู้กอง
ก้างขวางคอกับผีอะไรวะฮะ ผู้กองเขาไปธุระของเขา ส่วนข้ากลับบ้านของข้า ก็แค่อาศัยติดรถเขาไปตอนกลับก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้กลับด้วยกันหรือเปล่า
ถ้ามันเก๊กหน้าอันน่ะเอาเถอะก็ตักตวงให้เต็มที่แล้วกัน
ตักตวงอะไรวะ
แหมเขินเป็นด้วยเว้ยความรู้มั้ง ก็ความสุขไงนี่ตักตวงให้เต็มที่เลยนะคิดซะว่า พาแฟนนั่งรถเที่ยวไปต่างจังหวัด
พาแฟนไปเที่ยว
นะ
แฟนนั่งเบาะหลัง ส่วนข้านั่งเบาะหน้าเนี่ยนะ
เอาน่าเคลิ้มไปก่อน
หนีทหารเหรอ
หมูทองครับ เรื่องเมื่อวานเนี่ยผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับไอ้อ่ำมาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าหมูเนี่ยคัดตัวเจ๋งๆไหมผู้พันเขาเลือกครับ
<laughs> ไม่ต้องขอบผมขอบคุณอะไรหรอกนะแต่อย่าลืมที่สัญญานะเว้ย ถ้าข้าไม่สมหวังกับปากกาย เองก็อย่าได้สมหวังกับผู้กองเลย เฮ้ยหัวเราะอะไร เฮ้ยเองก็เหมือนกันนายอ่ำ เฮ้ยเนพันไปแล้วเองก็รีบๆกลับเข้ามานะ อย่าให้ผิดเวลานะเว้ยข้าไม่อยากทำโทษเอง ไอ้คันไม่ทำโทษเองถ้าบ้างเดี๋ยวทหารคนอื่นเขาจะหาว่าข้าลำเอียง นะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่อย่าทำให้เสียเรื่องนะเว้ย
เลือดของพี่มันสีเขียว
นี่คุณ ไม่มีอะไรกินเลยเหรอเนี่ย
อ้าว ฉันไม่มีเวลาทำให้คุณน่ะไม่เห็นเหรอเนี่ยยุ่งอยู่จะกวนขนมเนี่ย
นี่มันสายแล้วนะแล้วผมก็หิวแล้วด้วย
แล้วฉันว่างอยู่เหรอฮะขนมในบ้านก็ยังไม่ได้กรอกใส่ถุงอีกตั้งเยอะก็บอกแล้วว่าให้หาคนมาช่วยก็ไม่ยอม
อ๋อ เล่นแบบนี้ใช่ไหม
อ้าวยายหนู
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
ไปไหนอะลูก
อ้าว ก็หนูบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วไงคะว่าหนูจะเดินทางไปเยี่ยมคนไข้ที่สุพรรณ
ก็เป็นไรอะ ไอ้เคสนี่มันน่าสนใจมากนะเหรอถึงต้องไปเยี่ยมกันด้วย
คือว่า หนูคิดว่าเขากำลังจะตายนะคะ
ถ้าอย่างนั้นไปดีกว่านะลูกนะ แล้วจะไปยังไงล่ะคะ
อ๋อเดี๋ยวให้พานขับรถให้ค่ะ
มันอีกแล้วเหรอ
แล้วคุณพ่อจะให้หนูนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปหรือไงอะคะ ไปก่อนนะคะคุณแม่
โชคดีลูก
ไปก่อนนะคะคุณพ่อ
อืม